Very easy. Oh my God. Oh, don't worry. Pick it up. รับไม่ได้เก็บได้นะจ๊ะห่วงที่ห้าและห่วงสุดท้ายค่ะ last one. Good job. สุดยอดค่ะโบวี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะนี่ความสามารถชุดแรกเท่านั้นค่ะ ไปชมความสามารถชุดต่อไป วันนี้ลีลาการเล่นสิ่งของค่ะเป็นลูก beach ball และลูกรักบี้ค่ะ Go to the next day we balance beach balls and rugby ball on the nose. ไฮซื่อติงชิว โอเค พร้อมแล้วมาจ้า Everyone, please clap your hand. เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจเลยค่ะ โอเค come on guys อย่าไวอย่าไวจารีจาโร be careful อีกหนึ่งใจแอน fighting fighting a little bit. Yes. Shall we give them a big big hand? Thank you very much. กามเอิญเซเซียชุกุระ สิงโตทะเลค่ะแมวน้ำชมหาใจเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกนมหายใจด้วยปอดค่ะ They are a mammal. วันนี้ร้อนมากนะคะ ไม่ได้มากด้วยมากมากนะคะ ขอผ่อนคลายความร้อนสักนิดหนึ่งค่ะ Today is very hot. Now relaxing backstroke swimming. ไฮซื่อโยโย่ว่ายน้ำแบบสบายๆค่ะ Chill out, so fresh เนี่ยได้หมดถ้าสดชื่นจะแอนบอกไว้นะจ๊ะ โอเคมา ประจำที่ค่ะ for him เอมาต่อด้วยน้องมายาของเราค่ะ มายาชอบกระโดดค่ะ มายา like jumping same the dolphin กระโดดคล้ายโลมาเองนะคะไฮซื่อเที่ยวเหอไฮถูจื้อย่างแน่ฟิวเยี่ยมมาก อีกสักรอบหนึ่งโอเค ไป นั่งที่ด้านนู้นเลย Sit down ชิงจัวเอาแล้วแล้วจะก่อน stop แน่ มีสเบรกดี แต่เรื่องการเชื่อฟังครูฝึกต้องดูน้องโบวี่ของเรานะคะ As you can see, they are trained to be obedient. ครูฝึกบอกว่านอนนิ่ง ๆ ค่ะหยิบอาหารชิ้นโปรดเป็นปลาทูนะคะ วางตรงหน้าไม่สั่งให้กิน โบวี่ไม่กินค่ะ No smell, don't eat. ถอยหลังไปหกก้าวกลับหลังหัน confirm don't eat ยังไม่กินเช่นกันช่วยได้ปรบมือส่งสัญญาณ signal clapping. Everyone, please clap your hand. Bowie is the oh my God, what's that? Catch him. Help us, please. Hello. มีใครอยู่ไหม ไม่มีเลย No. ตายแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามีแหเหวี่ยงไว้แล้วด้านหลังนะจ๊ะ ไปตัดภาพชมกีฬามันกันค่ะ Go to sport time. Maya playing basketball. โอเคไฮซื่อหลานชิว Mister Sumek, I think it's too basic. มันธรรมดามากเลยนะอ๋อ I see. Warm up เป็นการอุ่นเครื่องค่ะผู้ชม มาจ้ะ ร่างกาย fit and firm แล้ว Let's go on show. โดนคู่ต่อสู้ล้อมรอบหมุนรอบเตียงหนึ่งรอบค่ะ มายา roll over one two three เย้ ขอดูสเต็ปการชูตหน่อยจ้านี่เป็นไงผู้ชมคะฟอร์มดีนะจ๊ะ ไปลุ้นกันเลยค่ะว่าจะชูตลงหรือไม่ลงค่ะ แล้วก็slam dunk ลงไป กรรมการให้สองคะแนน get two point very well มายาอ้าว What happened? เป็นไรคะคุณ One round so exhausted <laughs> oh my god หมุนไปหนึ่งรอบเอวเคล็ดค่ะ Oh, don't worry, take her Thai massage massage ว้าวไอ้หมอไอ้หมอ แบบนี้หายเมื่อยแน่นอนค่ะ มายา ไปกันต่อค่ะ To be continue they can play soccer 还是踢足球ลีลาของนักฟุตบอลค่ะ มาใน one let's take a look one two three yay It's easy ง่ายมาก ขออีกรอบค่ะ One more time ใจ来一次โบวี่ได้ลูกบอลมาค่ะผู้ชม ส่งมาเทรนเนอร์หลอกล่อค่ะ ส่งมาที่คุณสิทธิกรสิทธิกรไม่ทันค่ะ โบวี่ได้มาแล้วก็เตะเข้าไป น้องโบวี่ค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งนะคะ break one minute ชุดต่อไปค่ะ เราจะมาสอบความแม่นยำกันค่ะ ให้เทรนเนอร์บูรอนจานะคะสามซูเปอร์สตาร์เป็นผู้รับค่ะ Throw the place to their mouth. โอเค ready พร้อมค่ะ one two three go. Yay, perfect <laughs> รวดเร็วมากแต่แอนแบบชื่นใจชอบมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ช่วงนี้ค่ะผู้ชมค่ะท่านใดมีกล้องถ่ายรูปมือถือเตรียมไว้ให้พร้อมค่ะ Ladies and gentlemen, please stand by your camera or your mobile phone for this action. Don't miss. ส่งสามซูเปอร์สตาร์ไปส่งรอยยิ้มผ่านหน้าแบบใกล้ชิดค่ะ โอเค everyone stand by your camera. Ready? โอเค one โอเค รอใจแอนก่อน รอใจแอนก่อน มาประจำที่ก่อนนะคะแต่ท่านบอกว่าหยิบโทรศัพท์ไม่ทัน เตรียมกล้องไม่ทัน ส่งไปอีกรอบค่ะ โอเค one more, one more หนึ่งรอบผู้ชม โอเค ใจแอนใจเย็นนะจ๊ะ ไม่ต้องรีบจ้ะ โอเค stand by ready อ้าวมายา มายายังไม่ไปเลยคุณ โอเค ไปค่ะ action show นะคะส่งไปส่งรอยยิ้มทางหน้าแบบน่ารักมาก ๆ ค่ะ Very lovely 很可爱เสียงปรบมือด้วยค่ะ Big hand please พอยังคะ Not enough. Once again อีกสักรอบ มายา one man show one two three capture เย้โอเคค่ะ ดู ส่งรอยยิ้มเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมคะมาดูความสามารถต่อไปค่ะวันนี้ เป็นความสามารถของน้องโบวี่ของเรานะคะอ่ะกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะอ้าวจ้ะเดี๋ยวคุณยังไงเนี่ย แอคนี้มายังไง หนักจะตาย very heavy ใครจะโชว์ได้ มายา Oh my God everyone let's take a look มายา weight lifting ว้าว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  very strong แข็งแรงมาก ๆ ค่ะอุ้ย just kidding ไปต่อด้วย B-boy show เย้ ยังไม่สะใจค่ะ ขอต่อค่ะ แบบ non stop ชุดนี้พร้อมแล้วฮิปฮอปค่ะ เสียงปรบมือดังๆ เป็นกำลังใจค่ะ Please clap your hand โชว์ความแข็งแรงของพี่คุณนั่นเองนะคะ ขึ้นมาประจำที่ค่ะ 请坐好请鼓掌鼓掌谢谢ขอบคุณค่ะ Thank you very much โบวี่คะมาค่ะชุดนี้เวลาการเล่นบนลูกโป่งนั่นเองค่ะ โบวี่ will place the ball pumping the ball Okay come on everyone cheer up cheer up please เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกันหน่อยค่ะ ใจเย็นๆจ้ะ calm down don't be hurry oh เทรนเนอร์ลงไปจ้าโบวี่มาแล้วจ้าทำได้สุดยอดค่ะโบวี่ค่ะ เหล่าซูเปอร์สตาร์ของเราผู้ชมค่ะความสามารถชุดนี้นะคะเรียกว่าออกกำลังกายโชว์กันสักหนึ่งด้วยห่วงฮูลาฮูปค่ะ They will show you how to play hoop rolling and dancing 还是中文呼啦圈มายากับใจแอนค่ะ โอเค stand by ready music everyone please clap your hand together come on Woo hey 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 เยี่ยมมากค่ะ เสียงปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้น้องมายาของเราถอยหลังลงค่ะ มายา back step ใจแอนใจแอน be careful หาจังหวะอยู่ค่ะ โอเค โอ้ oh my god yes good boy good boy อีกหนึ่งอีกหนึ่งอ้าวเลยแล้วเลยแล้วนั่นแน่มีหมุนรอบเด้งหมุนรอบด้วยนะจ๊ะ เยี่ยมมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ น้องใจแอนของเรานะคะ ขึ้นมาประจำที่ค่ะ Excellent Please give them applause เสียงปรบมือเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ Go to exciting show Go we jump through three loops 还是跳圈圈一二三请看ไปหัวอีกหนึ่งทางด้านซ้ายค่ะ left side หัวสองทางด้านขวาค่ะ right side แล้วหัวซ้ายค่ะ last one yay awesome super moon start เฮินป้างเก่งมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้น้องโบวี่ของเราโชว์ความฉลาดแสนรู้นะคะเทรนเนอร์ไปเก็บห่วงกลับมาจ้ะโบวี่ bring it back Yes สุดยอด เก่งมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ Very intelligent เฮินชงหมิงฉลาดมาก ๆ ค่ะ น้องโบวี่ค่ะ ไปกันต่อค่ะผู้ชมค่ะ ชุดนี้ลีลาการทรงตัวบนถังทรงกลม หรือว่าไต่ไถเองนะคะ The next balancing skill โอเค มายา stand by ready go เสียงปรบมือเป็นกำลังใจค่ะ Please clap your hand สุดยอดมากๆค่ะ Fantastic ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ มาต่อด้วยลีลาการเลี้ยงสิ่งของ สาม สิ่งไว้ในเวลาเดียวกันค่ะ มายามี balance three object in one time 海色顶一只和娃娃 let's go ใจเย็นใจเยี่ยมมาก very good 很好 อีกนิดเดียวตีโค้งขึ้นมาประจำที่ค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ Excellent มายา Ladies and gentlemen, the next, please remain on your seat. Sit down, please. This show is not over. Sit down, please. Thank you very much. Everyone, stand by your camera or your mobile phone, please. เตรียมกล้องถ่ายรูปไว้พร้อมนะคะ One, two, three, go ไปแล้วของสามซูเปอร์สตาร์ตีลังกากลับหลัง somersault ถูกใจชอบใจเสียงปรบมือดังๆค่ะ Please give them a big big hand. มาดูความสามารถสูงๆกันบ้างค่ะ High level. They will jump to touch the ball in the mid air. 海色跳高球 Ready, one, two, three, go. ไปค่ะ Jumping and touching. ผ่านไปแบบชิวๆไม่มีปัญหาค่ะ No problem. เสียงปรบมือหน่อยค่ะ 请鼓掌鼓掌 We have another one. This one special with the gripper. ลูกนี้ใช้ครีบในการสัมผัสบอลค่ะ Are you sure? Sure. 可以。一二三，请看， Everyone keep an eyes. ว่าไงจ๊ะ ขอกำลังใจค่ะ Bowie would like support everyone. Please clap your hand. One more. 再来一次 Are you sure? Let's see. Okay, one, two, three. Once again, keep it eyes. Woo! Extravaganza, Super Moon Star Bowie. ปิดท้ายด้วยความสามารถช่วงนี้ค่ะ มาดูสเต็ปการเต้นของเหล่าซูเปอร์สตาร์กันนะคะ They will show you dancing 海色跳舞 โอเค แดนเซอร์พร้อม Music, come on. Everyone, please clap your hands together. Come on. Woo! การจับกัน 拍手各位。啊，participant 恭喜恭喜！
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะอะบอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใคร
วันนี้เรามีโคโยตี้ค่ะน้องลิซ่า และน้องมายาค่ะ ลิซ่า come on.
ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันน่ะมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
โอเคมายา
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันตีโป่ง
เย้ ลิซ่ามาแล้วจ้า เร็วหน่อยเร็วหน่อย น่ารักมากๆค่ะเสียงปรบมือแดนเซอร์ของเราด้วยค่ะ Please clap your hand for our dancer. Thank you very much ขอบคุณค่ะ แต่น่าเสียดายค่ะ ช่วงนี้ต้องให้ทั้งหมดไปพักผ่อนทางด้านหลังแล้วนะคะ Ladies and gentlemen, please clap your hand for our Sit Down Show. Just a moment, please. Sit down, please. One minute. We have another one. It's named Third Thai Author Susuta. Have a nice day and see you again. Finally, say thank you and goodbye in Thai. Third, come on. Say thank you and goodbye. ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Bye bye. 请谢谢再来再见。ปากาปากา Thank you for coming. Thank you for joining us. Okay, ladies and gentlemen.